Yeah, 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 yeah. I'm glad to see your smile จนแทบไม่อยากให้ใครได้เห็น เธอบอกเธอเป็นคนเดียวที่เข้าใจสิ่งที่ฉันเป็น ต่อให้ร้อนนึกก็เป็นคนทำให้หัวใจฉันเย็น มากกว่าร้อยที่ให้เธอไปและมากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ใครมันจะไปคิดว่าเธอจะทำน้ำตากระเด็น แต่ว่าเรื่องอะไรแบบนี้มันก็ไม่ใช่ประเด็น กูเล่นเหตุตั้งแต่สิบสี่ I feel like Jaden. Why girl you lie to me, you lie every day.
Yeah สรุปว่าเรื่องทั้งหมดมัน fake cause I don't give a shit now ว่าเรื่องของเราทั้งสองแค่จินตนาการเสมือนหัวใจถูกเนรเทศออก I feel so levitate now ไม่คิดว่าเธอจะร้ายยิ่งกว่าซาตานเธอคงจะคิดว่าผมคนนี้มันไม่ขนาดนั้นสินายมันควรจะอยู่กับที่ไม่ควรเป็นภาระตอนอยู่กับเธอก็เอาแต่เมาเลยไม่ได้ตามงานรักใครไม่เป็น I got a curse more than Zaza เลิกอยู่คนเดียวว่าตุ๊กตาที่ให้ไปกอดซะเธอเคยกระซิบไปฟังที่หูว่าเธอเป็นของฉันตอนอยู่กับเธอมันโลกหนึ่งใบมันกำลังบอกรักเธออยากให้พูดมีเป็นล้านนี่แค่วอร์มนะ I pray to God มองไปบนฟ้าก็มีแต่หมอกควันยังคงศรัทธากับคำว่ารักสุดท้ายก็หลอกกันเธอมีอะไรจะพูดอีกไหมเธอก็แค่บอกมาข้อความที่อยากจะมอบไปให้คือคำว่าบอกลา แต่มีแค่เรื่องของเราอีกเรื่องได้แต่บอกกับเพื่อนเอามาบราแต่ถามว่ามึงโอเคไหมเลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่ากูจะรอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนกับสาที่กูเสพไปคงภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม yeah เพื่อนบอกมึงลืมมันไปดีกว่าเก็บไปคิดมันก็ลำบากอีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่าง
นี่ก็ใกล้เช้า ฉันกำลังมึน เปิดหน้าต่างตอนที่คิดคำหนึ่งบอกเอาไว้สักวันมันโลกจะพาเราโคจรอ่ะกลับมาพบกันสักวันหนึ่งกลับไปดูโพสที่อยู่ในความทรงจำคิด smoke ตอนที่ปากอมควันฝากไอ้ความคิดถึงของฉันได้ผ่านบนใจฉันว่าลึกๆในใจเธอรู้แล้วมีบางอย่างตรงกันและชีวิตฉันดำดิ่งมาไสยศาสตร์มนต์ดำพูดอะไรไปเธอก็ไม่อยากทนฟังพื้นดินหรือท้องฟ้ามันก็มีอาจลงทันแต่เราก็ผิดทั้งหมดที่เกิดที่ตรงของฉันเป็นคนทำขอให้เธอนั้นได้ทำตามจุดประสงค์ขอให้ชีวิตเธอมีความสุขผสมอ่ะขอให้ทุกอย่างนั้นมันดีและมันจะดีกว่าในตอนอยู่กับผม yeah.
มีแค่เรื่องของเราอีกเรื่อง ได้แต่บอกกับเพื่อน All my brother ถามว่ามึงโอเคไหม เลยหันไปถามมันเธอจะจำกันได้หรือเปล่า รอจนฟ้าสว่างเธอเหมือนสาที่กูเสพไป ผมภาวนากับฟ้ากับฝนให้เธอไม่เป็นไข้ส่งคำว่ารักไปราวกับฝนแล้วเธอจะเห็นไหม เพื่อนบอกมึงลืมมันไปดีกว่าเก็บไปคิดมันก็ลำบาก อีกไม่ช้ามันคงจะฟ้าสว่าง